นี่พามาเดินเที่ยวงานครับพี่น้อง บรรยากาศ พามาเที่ยวดูแสงสีแสง แสงสีเสียงกันครับ บรรยากาศในงาน ประเพณีงานวิ่งควาย บรรยากาศ ก็ขอ สวีดัสสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพทั่วไทยครับ พามาเที่ยวชมงาน ประเพณีวิ่งควาย ของตลาดชุมแสง เริ่มแล้วครับวันแรก เชิญครับ ใจดีนะ พามาชมแสง ให้รับชมไปครับ บรรยากาศในงาน พามาทัวร์พี่น้องพามาเดินชมบรรยากาศในงานครับ ของขายมากมาย
เดียวทุกชิ้นพี่ชิ้นละร้อย ของเล่นหนึ่งร้อย
ใครอยากเดินมาเที่ยวก็ขอเชิญนะ
เลือกกันก่อน
เดินไป
ของเล่นชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเลือกกันเลย
ควายครับ
ชิ้นละร้อยชิ้นละร้อยทุกชิ้นพี่ชิ้นละร้อยชิ้นละร้อยทุกอย่าง
ของขายมากมาย
ร้อยเดียวทุกอย่าง
เดินสุดซอยครับผม สุดซอยฮะ ยังไม่สุดนะบรรยากาศ คนเยอะครับวันนี้ วันแรกครับ นี่มา อุดหนุนกันได้ฮะกับ งานประเพณีงานวิ่งควายครับผม เยอะมากพี่น้องนี่เด้อบรรยากาศ ในงานนะ คนเยอะจริงๆนะวันที่พามาเดินชมนะ ก็มีการละเล่นมากมาย บรรยากาศในงาน แต่ที บรรยากาศในงาน เนี่ยฮะ ก็มีม้าหมุน สวนสวนเด็กเล่นนะ บรรยากาศในงานครับผมนี่ บอกเลยว่าคนเยอะจริงๆงานปีนี้ ในภายในงานครับ พามาชม มุมสูงกันบ้างอะ บรรยากาศในงานประเพณีวิ่งควายอะของตลาดชุมแสง เนี่ย เราอยู่ที่มุมสูง งดงามมาก
หมายเลขเก้า สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดถูกต้อง
บรรยากาศ ก็มีรถวิ่ง
ท่านเดียว
อยู่มุมสูงแล้วพี่น้อง พาบริเวณรอบๆกันบ้าง ชมนะ นี่นะ เรามารับชมมุมสูงกันบ้าง บรรยากาศในงานนะ พามาชมแสงสีเสียงกันครับวันนี้ บอกเลยว่างดงามมาก อลังการ นี่ งดงาม มาก พามาชมแสง แสงเสียงอะแสงสีเสียงอะเดี๋ยว พามาชมมุมสูงกัน โอ้นะ บรรยากาศภายในงาน งดงาม นี่คืองานประเพณีวิ่งควายของ อำเภอชุมแสง ไปอำเภอวังจันทร์ครับตลาดชุมแสง เริ่มกันแล้ววันแรกครับผม เราพามาชมมุมสูงนะ บนสะพานลอย มาเที่ยวกันได้ครับ นี่นะ งดงามครับกับมุมสูง บรรยากาศ อลังการสี่แยกไฟแดง แสง บรรยากาศ บรรยากาศ มาถ่ายทอดบรรยากาศ สุด unseen แล้ว บอกขึ้นมาบนจุดนี้บอกได้เลยว่าเป็นจุดเป็นสุด unseen ของงานเลยครับเป็นจุดของ unseen ของงานนี้เลย งดงามฮะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมิตรภาพทั่วไทยด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้